สวัสดีครับลูกเพจวันนี้เราไปไหนกัน
เหนื่อยนี่ยังไม่ได้เที่ยวจริงเลยนะเหนื่อยแล้วแค่นี้
วันนี้เรามารอรถไฟตรง
ไม่รอรถเมล์
รอรถเมล์เดี๋ยวเราจะไปลอนดอนกัน โอเค
ใครจะเข้าเลยจะได้แบบ
ตอนนี้ก็มาเช็คอินที่โรงแรม
ทุกคนมีห้องเดียว
แล้วก็เอากระเป๋ามาเก็บ ที่ห้อง ตอนนี้ได้ห้องใต้ดินเพราะเราเป็นแก๊งใต้ดิน นี่คือแก๊งกะเหรี่ยงพาเพลิน
กำลังดู ไปสาย63ไหมว่าจะไป
แม่งกล้องล้วนๆ ไงพี่
ดีร้อนเอ้ยไม่ได้ร้อนก็อากาศสำหรับเราเราว่าดีแล้วอะ
นี่เราก็ กำลังเดินไปที่
ทะเล
pavilion blah blah blah
ไม่ไปชายหาดก่อน
หอชายหาด
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ตัด
สมิลาหรือสมิแหล
เรามาสมิลาเนาะ
ถูกต้อง
ไม่เรากำลังจะไปไอ้นี่อะไรนะภูเก็ต
เป็นไงพี่ สุดยอด
อารมณ์เหมือนแบบ
ลมแรงด้วยสงสัยจะฟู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 ในคลิปแน่เลย
นี่บรรยากาศสวยงาม นี่ต้องอย่างนี้5 ปอนด์
ก็มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้น
มีคำฟรี
นี่เดี๋ยวเราจะไปตรงไอ้ปราสาทนู่นน่ะ
เราลงไปก่อนเดี๋ยวแต่ถึงจะไปปราสาทก่อนไหมอะ
เดี๋ยวแต่อันไหนผ่านก็ไปก่อน
วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำปลาสลิดของอังกฤษ
ไงพี่ ปลาสลิด
ปลาสลิดเยอะแยะเลยแล้วก็ซีฟู้ดดีมาก <laughs> งานดี
ซีฟู้ดนี่หมายถึง
อาหารตา
อ๋ออาหารตา แน่นอนจริงๆนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสน
ทะเลชายหาดเมืองไทย
ทะเล ถูกต้อง
ก็เยอะนะแต่คนมันก็ดูเขาเรียกไงเว้นระยะห่างบ้าง
ยังหลวมๆยังหลวมๆ ถ้าจะให้เหมือนจริงเนี่ยมันควรต้องมีบานาน่าโบ๊ทนะ
อ๋อขาดบานาน่าโบ๊ทผมว่ามีนะ
ไม่มีมันมีแต่คายักเห็นป่ะที่เขาพาย
อ๋อไอเรือ paddle
เรียกอะไรอ่ะ
pop
ที่ยืนแล้วพายใช่ไหม
ยืนแล้วพายแงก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 ดูง่ายๆหน่อย ตลกดี
เอ๊ะตรงไหนที่มันเป็นแลนด์มาร์ควะ หรือเราจะไปนู้นก่อนจะลงไหมอ่ะหรือว่าเดินไปทางนู้น
จริงนะไม่
ลงไปเดินทางทะเลก็ได้แล้วเราก็ล้อไปเรื่อยๆไปดูระยะใกล้
เหรอ ดูปลาสลิดบางบ่อก่อนเอ้ย
ๆเฮ้ไม่ได้เอานี่มาใช่ไหม
รับรอง เอามาแต่ไม่ได้ใส่ขี้เกียจใส่
แต่ลมมันก็ไม่ได้แรงมากอ่ะ
เลยอย่างงี้ก็เปิดคลิปมาก็บู
แต่
เลย แก่แล้วไม่เล่น
ไม่อยากแบบเท้าเปียก
ก็มาดู เขาเรียกว่าไงนะ ดูวิวอันนี้ผมลองใส่ Wind Slayer แล้ว น่าจะดีขึ้น
แต่น้ำมันใสนะดูอ่ะแต่ทรายมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ
ใช่เหรอ
คือก็ใส่ระดับหนึ่งอ่ะไม่ถึงขนาดแบบ
นี่ก็คือ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
รองเท้า
เออคือถ้าเอา waterproof มาเนี่ย
เป็น เป็นหาดกรวด
เออใช่
แล้วผมคิดว่าไม่ใช่กรวดธรรมชาติเป็นกรวด
กวดแบบลงเองใช่ไหม
ใช่ man-made
นั่นดิ ก็เป็นไปได้
เดี๋ยวเราไปต่อที่
พาวิเลียน
โบสถ์
วัง เขาเรียกอะไรวังไกลกังวล
โอเค
พระตำหนักขอชาร์จแบตแป๊บ
อันนี้คือยูทูบเบอร์
สวัสดี
ช่องไหน
เรามา collab กันหน่อยไหม ช่องเราดังมากเลย
พี่มี subscriber กี่คน
เพราะว่าเราเปิดลำโพงดัง40 คนแน่
โอ้
เอาอวดสิ
ไม่ธรรมดา อันนี้ถ่ายเขาเรียกไง
เออ
camera within camera
เออเอาเข้าไป มีอะไรจะพูดไหม
deception
ไม่มีอะไรจะพูดด้วย
ไม่มีแค่อยากจะบอกว่า
ไม่มีอะไรจะพูด
พายุเยอะมาก
จ้ะ
แล้วดูกวด
แต่มันสวยนะ มันน่าเอาไป ใส่ตู้ปลา
ยิ่งนัก
มันดูดีอะ
โอเค ดูวิวไป ชมวิว
ค่ะ เอ๊ะกระชายไหมกระชายเนาะ
ที่มันเป็นบ้องเหล็ก
อันนี้คุยเรื่องอะไรกัน
อุ้ย ตำรวจจับพอดีคุณ เปล่าฉันไม่รู้เรื่อง
คุยเรื่องอะไรกันพี่
ฉันไม่รู้เรื่อง
คุยเรื่องดูดบ้องอะไรเนี่ย
คุยกับลูกหนูหน่อย สวัสดีค่ะ ชื่อกระต่ายนะคะ
เฮ้ย
อ๋อกระต่ายชอบกระต่าย
ชื่อกระต่ายนะคะยินดีที่รู้จักค่ะทุกคน
กี่ขวบวะเนี่ย
ใช่เจสกีป่ะ
ขวบครึ่งค่ะ
หมายถึงใครคนพูดอ่ะ
<laughs> ก็อายุสมองอะค่ะขวบครึ่งค่ะ ดีมากนี่เขาเรียกอะไรนะกล้องแบบหมุนนะเขาเรียก
อันนี้
dolly อะ
ดอลลี่ดอลลี่
buddy
dolly มือ manual
อันนี้ buddy boy band ผมเนี่ย
เออ อันนี้มีเบื้องหลังการถ่ายทำ
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ถ่ายเบื้องหลังเลยนะ
พออยู่ด้วยกันแล้วกลายเป็นศักดิ์สิทธิ์
เออทริปนี้มีความเฮียนมาก
ทองแท่ง
คุณพี่โตคุณพี่โต เฮ้ย เขา dolly ไปถึงไหนแล้ว dolly ไปถึงไหน
ศักดิ์สิทธิ์แท่งถึง
เขาได้ครบ360 องศาจริงนะ
ไม่ใช่เจตสกีอ่ะตอนแรกพี่ว่าเจตสกีเป็นสปีดโบ๊ท
เนี่ยคุณนายลิงอดเลยเนี่ยอดมา
ก็ตอนนั้นไม่ได้คิดจะลงมาใช่ไหม
มาดามมังกี้
ตากล้องเราจ้างมาแพงแน่เลย
ฮะ
ดูดิครบ360 องศาเนี่ย
จ้างคุ้มมั้ยเนี่ย
เออ
ดูดิ เดินเหมือนกับคนจะขโมยอะไรบางอย่าง
หลังก็คือเอามาขึ้นไม่ได้แล้วนะ
ได้เดินเหมือนเวียนเทียน
แล้วเดี๋ยวเราถ่ายเป็นรูปกันด้วยไหม
อีกสองรอบพี่อีกสองรอบ
แล้วก็ขึ้นเมนเลยใช่ไหม
นี่คือ พี่สิทธิ์ผู้เสียสละ
<laughs> วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หน้ามืด <laughs> ที่หนูพูดคือแบบนี้แหละที่หนูหมายถึงอะ
แล้วคนเขาให้เดินมาเหยียบ
<laughs> แล้วโดนเหยียบซ้ำก็คือฮามาก เมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย
ล้มไง
แต่วิ่งมาถึงนี่แล้วมันก็ค่อยล้ม
พอว่ะ
อันนี้คือต่ายอรไทยกำลัง
กำลังถ่ายผู้ชาย
พยายาม ถ่ายผู้ชาย
กำลังยิง target อยู่
เขารู้กันหมดว่าฉันทำอะไร
ชนีต่ายกับ
คุณครับคุณหน้าตาดีนะคะ
คุณแม่ คุณแม่
กำลังแบบยิงเป้าหมาย
acting นี่หมายเลยแบบเขาเรียกไง
ยิงเป้าหมาย
acting เมาผู้ชาย
ยิงเออนั่นไงไบรตันเพียงจริงด้วยคือไอ้ตรงนั้นแหละนี่ก็เพิ่งจะสังเกต
ที่วัยรุ่นทั้งหลายถอดเสื้อด้วย
อ๋อ
ยังไงพี่
ทั้งแก๊งเลย
สรุปได้ไหม
ปรากฏว่าชะนีค่ะ
เขามีผู้หญิงด้วยอ่ะ
ชะนีค่ะ
สมมติว่าป้าเขานั่งเล่นหมากเก็บกันไหม หมากเก็บ
เออมา
เหมือนน้องคนนั้นนะไหนแข่งสิ
ไม่ได้นะอีห้าอีหนึ่งก่อนอีหนึ่ง อีหนึ่งได้เท่าไหร่นะอีหนึ่ง
มันใหญ่อะต้อง
ไงครับนะได้ไหม ดูท้องฟ้าสีคราม
อีหนึ่ง โอ้แต่
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
คล้ายๆที่กินเหมือนกันนะช็อกโกแลตอ่ะ
โอ้โหกินไปแล้วฟันหักดีวะ
กิน ช็อกโกแลตเอาไปใส่ในซองดูไม่ออก
โอ้
เนี่ยคลุกเกลือกินกับข้าวต้ม
นี่ถ้าตายเอาอะไรมาให้กินเนี่ย
อย่า
ต้องค่อยๆ test
เฮ้ยแต่
อย่ากัดกรวบ
แต่วันนี้
โอเค มาชมวิวกันได้
มันต้องเป็นวันสับปะรดหรือไอ้วันมะนาวป่ะเนี่ย
พาเพลิน วันนี้ชื่อรายการใหม่ รายการนะอุ๋มพาเพลิน นะอุ๋มจะไปเดินดูแกล เล่ ไงพี่
คนเยอะมาก
พี่หน้าตาเหมือน bank robber โจรปล้นธนาคารนะพี่ วันนี้มีความประทับใจอะไรบ้างกับ ทริป
ก็น่าประทับใจอยู่นะ ก็สวยอยู่นะทะเล คนก็เยอะดี
กลัวโควิดไหมครับ
กลัวไหมเนี่ยขนาดนี้กลัวไหม
ผมก็กลัวนะแต่ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำไงได้
ฉีดแล้วไม่เป็นไรหรอก
ฉีดแล้วฉีดแล้วไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายแค่ติด
โอเค
โอเค
ตอนนี้เราก็มาที่ไหนพี่
น่าจะแลนด์มาร์คของไบรตัน คือเป็นจุดแบบคล้ายๆแบบจุด นักท่องเที่ยว
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าอะไร
มันน่าจะเป็นสวนสนุก ข้างในอ่ะ
Brighton Palace Pier
ใช่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
แต่สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับสถานอากาศสถานตากอากาศบางปู
เออตรงนี้
ผมว่าถ้าเราเอามันหมูทอดเนี่ย มาโยนเนี่ย มันก็จะมีนก
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
นกนางแอ่น นกนางนวล
นกนางนวลนกนางนวล โฉบ
มาบินโฉบ
ถูกเออตรงนี้แต่ตรงนี้เหมือน เฮ้ยแต่มุมนี้สวย เนี่ยอาสับเฟรมไปแพนไปทางซ้าย
เป็นไงพี่
โอ้สวยอ่ะสวยอ่ะถ่ายรูปหน่อย เอ้ยแต่สั่งถ่ายแล้วเนาะ
ผมถ่ายวิดีโอพี่
เออเอาละ
เป็นไงสองคนสองนักท่องเที่ยวจากลิเวอร์พูล
มาจากเกาหลีค่ะ 안녕하세요
พอได้อยู่
กำลังอยู่
ถ่ายรูปไงพี่ ได้ อ๋อ นี่คือกำลังหาห้องน้ำกัน
ก็ดีนะห้องน้ำก็ดีไป
ผู้ชายน่าจะ
เข้าดิพี่ ตายพี่เสร็จ เราไปเข้าห้องน้ำแบบลูกผู้ชายกันดีกว่า
ห้องน้ำเหรอ
ฮะ <laughs> หรือว่าเป็นไงบ้างพี่ทริปวันนี้
ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง
พรุ่งนี้เหนื่อย
คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะประทับใจกว่านี้เพราะว่าเป็นธรรมชาติ
วันนี้ก็เหนื่อยนะเนี่ย
เออวันนี้มีแต่คน
วันนี้ก็นั่งเหนื่อยเมื่อยตูดมาก
<laughs> นั่งแต่เช้าอ่ะ นั่งแต่รถไฟอ่ะ
เออ
ได้เดินมั้งก็ยังดีเนี่ยตอนเนี้ย
ดูวิวหน่อย น่ากลัวว่ะ คือผมไม่กลัวกล้องผมตกนะ ไม่กลัวตกแล้วพังนะ กลัวตกแล้วเอาคืนไม่ได้ นี่เราก็มางานวัด
เออ
ของฝรั่ง
ถูก หมดแล้วเนี่ย
ก็จะมี เกมเนี่ยโยนของได้ตุ๊กตุน มีขึ้นรถไฟเครื่องเล่น ฮาลือหัน มีโอ้เยอะแยะ มีม้าหมุน รถบัมป์มีรถบัมป์เหรอพี่ ผมไม่เคยเห็นรถบัมป์เลยนะ
ไม่เคย
แล้วก็ มีอะไร Crazy Moose Crazy Mouse
ไม่มา
ไม่เห็นตัวอยู่นึกว่า Moose แล้วมีไอ้นั่นอันนี้ให้กระโดด
แทมโบลีน
แต่ตอนนี้เหมือนเขารอมันเปิด
หรือว่าเขาจะเปิดตอนเย็นไหม
นี่ก็เย็นแล้วนะ
มืดมืดแต่มืดมืดนี่ไงรถบัม
เออมีรถบัมป์ด้วย
เออ เล่นเลย
ดูมีเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
เออ
พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็นะ
เราไป
เฮ้ยรอบละ3.50 ปอนด์พี่
จะเอาเลย
อย่าเลย
ไม่เล่นอ่ะไปเถอะ
ก็มีการละเล่น
เฮ้ยตัวนี้คือเขาได้มาหรือว่าไงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยยีราฟตัวเนี้ย
เอาเหรอ
เขาได้มาไหม
เออผมว่าเขาชนะ แล้วเขาได้ยีราฟมา
เอออย่างเงี้ยน่าเอานะแต่จะขนกลับยังไงลำบากอีก
ลำบาก ไม่งั้นต้องชิปปิ้งกลับเบอร์มิงแฮม
รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ไป
ป่ะถ่ายวีดีโอน่าจะดีอะดี
เหมือนทัชมาฮาลเลยพี่
ใช่ตอนแรกคิดว่าเป็นโบสถ์แต่จริงๆแล้วคือเป็น The Royal Pavilion เนี่ยเป็นที่พักน่าจะเป็นพระแบบพระตำหนักอะตากอากาศเหมือนกับพระราชวังไกลกังวลบ้านเราเป็นของควีน
แล้วมันอยู่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
ก็คงอยู่ได้แหละ
มันดูแบบ ดู fake อะ
เออ
แล้วดู under construction มาก
It's okay มาอินเดียหรือเปล่า
ใช่ไหมผมไม่ได้คิดคนเดียวนะ
ใช่ไหม เออมาอินเดียมาอินเดีย
เอ
ทัชมาฮาลดินแดนแห่งฝันศิวิไล
เออสักก๊อปสักเลย เปอร์
มาพร้อม
มาแล้วถ่าย
พร้อมอะไร
เรามาถ่าย
เดี๋ยวพี่จะ
รูปกันเถอะ
ถ่ายทุก
ถ่ายทุกขี้อ่ะ
สรุปเราจะไม่ไปถ่ายกันตรงนู้นแล้วนะ
จะถ่ายไหมไม่ต้องเนาะ
เราก็ของเจ๊มาก็พอแล้วพี่
เออถูก
แต่ว่าเดี๋ยวเราปักหมุดว่าเรามาที่นี่แล้ว
เออเดี๋ยวปักหมุดก่อนเช็คอิน
วังราชมา ทัชมาฮาล
ทัชมาฮาล
ดินแดนแห่งฝันศิวิไล อันนี้คงจะเป็นจุดหมายสุดท้ายของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ พยายามกลับบ้านให้ได้ เป็นไงยูทูบเบอร์
หิวแล้วอ่ะ
ยู ทูบบ้า ยูทูบนะยูทูบอา เป็นมีความประทับใจยังไงบ้างกับการเที่ยววันนี้
ก็ดีก็ดี สนุกดี เด็กสตรีและคนชรามีแค่สตรีกับคนชราก็โอเค
อ๋อ เป็นไงลูกพี่
อิ่มแล้วก็ง่วง
กินข้าวอิ่มที่ไชน่าทาวน์แล้ว
แต่เดี๋ยว ใช่
เราก็เดินมาที่
King Cross
King's Cross
Harry Potter
เป็นสถานีรถไฟแฮร์รี่พอตเตอร์ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ถูกต้องเดี๋ยวกำลัง
แต่ว่ายังไม่จบหรอก จริงๆ คือกำลัง plan สำหรับวันพรุ่งนี้ต่อโดยการซื้อตั๋วรถไฟสำหรับรอบ8 โมง
ใช่
กว่า
เออ
พรุ่งนี้เหนื่อยแน่
ใช่
โอเค บาย